พยาบาล burnout นะคะ แล้วก็ลาออกกันมาก เราขาดแคลนพยาบาลที่จะมาทำงานนะคะ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงสภาพยาบาลจะให้พยาบาลเปลี่ยนจากเวร8 มาเป็น 12 ชั่วโมงนะคะ ก็เคยเป็นพยาบาลมานะคะ แล้วก็มีประสบการณ์การทำงาน 8 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงนะคะ จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าในการทำงานเป็น 12 ชั่วโมงเนี่ยดิฉันขอสนับสนุนเลยนะคะ ว่ามันมี ข้อดีอย่างมากเลยมาก สวัสดีค่ะ ทิพนาศรีนะคะ มีประสบการณ์เป็นพยาบาลที่เมืองไทยเนี่ย 13 ปีนะคะ ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ ในบริติชโคลัมเบียในแวนคูเวอร์นะคะ แล้วก็ทำงาน ในเป็น RN นะคะ อยู่ที่นี่ 17 ปีนะคะ ปัจจุบันก็retire แล้วนะคะ จะเอาความคิดเห็นส่วนตัวนะคะมาพูดถึงในเรื่องการทำงาน 12 ชั่วโมงนะคะ เมื่อเทียบกับ 8 ชั่วโมงให้ฟังนะคะ ว่าการทำงานใน 12 ชั่วโมงเนี่ยมีประโยชน์และก็มีข้อดีอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนตัวดิฉันขอสนับสนุนในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ในช่วงที่เราทำงานอยู่ที่เมืองไทย เวร 8 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ คือหลายหน่วยงานนะคะ เคยทำงานศัลยกรรมแล้วก็มาทำงานในห้องคลอดนะคะ เวร 8 ชั่วโมง ตารางเวรก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทำเวรเช้า 3 หรือ 4 วันนะคะ แล้วก็เวรดึกอีก 2 วันนะคะ แล้วก็จะได้หยุด 2 วัน แล้วก็กลับขึ้นมาทำงานอีก 4-5 วัน แล้วก็หยุดอีก 2 อย่างมากก็ 3 วันนะคะ วันไหนที่มีเทศกาลอย่างสงกรานต์ปีใหม่นะคะ เราก็จะมีวันหยุดเพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ปัญหาอะไรรู้ไหมคะว่าเวลาเราทำงานเสร็จแล้วเนี่ยก่อนจะถึงวันหยุดเราลงเวรดึกมานะเท่ากับว่าวันแรกที่เราหยุดเนี่ยเราไปไหนไม่ได้เลยเราต้องการการพักผ่อนนอนหลับไป บางทีก็ครึ่งค่อนวันเข้าไปแล้วนะคะ เหลือวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เป็นวันหยุดจริงๆเนี่ยจะไปต่างจังหวัดจะไปเยี่ยมญาติหรือว่าจะไปเที่ยวกับแฟนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลำบากนะคะ เราก็วนเวียนอยู่ภายใน ตัวจังหวัดอย่างนั้นหรือเมื่อก่อนอยู่จังหวัดนนท์ก็วนเวียนอยู่ในนั้น หรือว่าอาจจะไปพักผ่อนใกล้ๆจังหวัดมากไปเช้าเย็นกลับนะคะ กลับมาถึง ดึกดื่นอะไรวันรุ่งขึ้นต้องกลับขึ้นชีวิตเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เปิดหูเปิดตาไปเที่ยวต่างประเทศบ้างนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ แล้วในการทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ย ชีวิตอยู่กับโรงพยาบาลจริงๆเลยนะคะ มาอาทิตย์หนึ่งทำ5วัน ใน 7 วันเนี่ยมาอยู่ที่โรงพยาบาลสัก5วันแล้ว ไม่ได้มีเวลาอยู่ที่บ้านมากเท่าไหร่ การมาทำงานในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาจัดเตรียมนะคะ ใช้เวลาเดินทางในเวลาในช่วงนี้เราไม่ได้รับค่าแรงในส่วนนี้ทำงานเวร8 ชั่วโมงเรามีความรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้ออกไปสัมผัสโลกภายนอกเท่าไหร่อยู่แต่ในโรงพยาบาลแล้วก็8 ชั่วโมงนะคะวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเวรเช้าขึ้นมาขึ้น7ออก บ่าย 3นี้ก็4ลงเวรมาก็ถึงเวลาทานอาหารอาหารเย็นทานเสร็จแล้วก็มืดค่ำก็ต้องกลับเข้าหออย่างนี้นะคะ ไม่ได้มีโอกาสเข้าไปเห็นโลกภายนอกเท่าไหร่นะคะนี่คือสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือพยาบาลไม่ได้แต่งงานเลยไม่ได้ ออกไปเจอโลกภายนอกหรือว่าได้ไปเที่ยวเท่าไหร่พอมาอยู่ที่แคนาดานะคะมาเริ่มทำงานเวร12 ชั่วโมงนะคะเวรมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะทำ4หยุด5กลับมาทำอีก4แล้วก็หยุด4นะคะถ้าเราอยากจะไปไหนไกลๆเนี่ยเราแลกเวรทั้งล็อกเลย4 วันเราก็จะได้วันหยุดเท่าไหร่ล่ะ5 วันบวกอีก4 วันเป็น9 วันบวกอีก4 วันที่เป็นวันหยุดของเรามันก็จะเป็น13 หรือ 14 วันเท่ากับ2 อาทิตย์เลย เราก็มีเวลาอาจจะไปแคมปิ้งไปเรียนพิเศษไปเรียนทำอาหารไปต่างจังหวัดได้ที่เราจะต้องขับรถไกลๆนะคะหรือว่าอาจจะกลับไปอย่างอยู่แคนาดาเนี่ย2 อาทิตย์เนี่ยเราสามารถบินกลับไป ถ้ามีฉุกเฉินที่เมืองไทยเนี่ยเราสามารถที่จะบินกลับไปแล้วก็บินกลับมาทำงานโดยที่แบบว่าไม่ต้อง พึ่งวันเวย์ถ้าเกิดว่าเรามีวันเวย์อีกเนี่ยเราจะได้หยุดยาวเลยอันนี้ข้อดี ของเวร12 ชั่วโมงตัวเลขที่จะมาแสดงให้เห็นว่าการทำงาน12 ชั่วโมงเนี่ยเรามีเวลา มีชีวิตที่เป็นอิสระมากขึ้นนะยังไงเหรอเพราะว่าทำงานอย่างล็อกหนึ่งทำ4หยุด5นะคะ9 วันเราทำงานวันละ12 ชั่วโมง4 วันเรา48 ชั่วโมงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำ8 ชั่วโมง เราเวรเราเนี่ย5 วันนะล็อกหนึ่ง5 วัน8 5 40 40 ชั่วโมงแต่ว่าเราจะได้วันหยุดแค่2 วันเองแล้วเราก็จะต้องกลับมาทำอีก2 วันใน9 วันเนี่ย มาทำอีก2 วันก็คือ16 ชั่วโมงนะคะมันก็จะเป็นเท่าไหร่56 ชั่วโมงใน9 วันเราทำงานมากกว่าที่12 ชั่วโมง ใน9 วันในล็อกหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะว่าเรา พยาบาลจะต้องทำงานมากกว่าการทำงาน8 ชั่วโมงเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าเราจะต้องในแต่ละวัน การทำงานแต่ละวันเราจะต้องเตรียมตัวแล้วก็เดินทางในส่วนนี้เราไม่ได้ ค่าแรงนะในช่วงในการที่เราเดินทางมาทำงานบางคนอยู่ใกล้โรงพยาบาล ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะคะไปมาครึ่งชั่วโมงกลับครึ่งชั่วโมงก็เป็นเวลา1 ชั่วโมงนะคะอันนี้เราไม่ได้ค่าแรง แต่ถ้าเกิดว่า12 ชั่วโมงเนี่ย เราก็ไม่ต้องมาทำงานทุกวันนะคะมันก็จำนวนวันที่เราจะต้องเดินทางมาทำงานเนี่ยน้อยลง เราก็จะมีประหยัดค่าน้ำมันรถประหยัดค่า การทำความสะอาดเสื้อผ้าไปชั่วโมงเรามีเวลาที่เราจะดูแลตัวร่างกายแล้วก็สุขภาพ เรามีเวลาที่จะพักฟื้นร่างกาย เรามีวันหยุด 5 วันเนี่ยเราสามารถที่จะไปเดินซื้ออาหารนะคะ กลับมาทำอาหาร ได้กินอาหารอย่างเต็มที่ มีเวลาพักผ่อน ในเรื่องของด้านจิตใจ เรามีเวลาให้กับครอบครัวมากขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น เคยเห็นมีตัวอย่างได้บ่อยๆในเมืองไทยเรานะคะ ที่พยาบาลทำงานทุกวันแถมยังจะต้องขึ้น overtime อีก ไม่มีเวลาให้ครอบครัวให้สามีเกิดการสามีไปมีเมียน้อย เกิดการนอกใจ ความสัมพันธ์ที่ห่างเหินไป ไม่มีเวลาให้ลูก ลูกกลายเป็นคนที่ขาดความอบอุ่นไปติดยาบ้านี้จริงไหม ท่านผู้ชมที่เป็น พยาบาลมีความคิดเห็นว่าจริงไหมมีประสบการณ์อย่างนี้ไหม การทำ 12 ชั่วโมงเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นมากขึ้นเราทำ 4 ชั่วโมงเรามีวันหยุดหยุดวันหนึ่งในขณะที่วันหยุดเนี่ยเราสามารถ pick up หมายถึงว่ามาขึ้นเวรเราได้ overtime เป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มรายได้ได้ ในขณะที่เราได้รับการพักผ่อนเรามี กำลังที่จะมาขึ้นเวรได้อีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำงาน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราทำ 5 วันมาแล้ว แล้วมีวันหยุดแค่ 2 วันเนี่ยวันแรกเนี่ยลงเวรดึกมา เราต้องพักผ่อนแล้วถ้าจะให้มา overtime อีกขึ้นอีกเวรหนึ่งเนี่ยมันไม่ไหวนะมันเวลาหยุดทำงาน 5 วันแล้วหยุดแค่วันเดียวแล้วก็กลับขึ้นมาทำงานอีกเนี่ยมันไม่ไหวสุขภาพมันแย่ในเรื่องของอัตรากำลัง เวร 12 ชั่วโมงมี การง่ายกว่าที่ในการจัดสรร อัตรากำลังคิดดูง่ายๆนะคะภายใน 24 ชั่วโมง เรามีงานให้พยาบาลทำงานในตึกเนี้ยในหน้าที่นี้ดูแลคนไข้ในบล็อกนี้นะคะถ้าเกิดว่าถ้าเวร8เนี่ยเราจะต้องใช้พยาบาล 3 คนในการดูแลผู้ป่วยในล็อกนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเวร 12 ชั่วโมง เราใช้พยาบาล 2 คนในการดูแลผู้ป่วยในล็อกนี้ พยาบาลอีก 1 คนอยู่บ้าน ถ้าเกิดว่ามี เหตุฉุกเฉินพยาบาลคนไข้เรามากขึ้นพยาบาล หรือว่าพยาบาลที่ดูแลในล็อกนี้เกิดลาป่วยขึ้นมา เราสามารถดึงพยาบาล ซึ่งอยู่ที่บ้านเข้ามาทำงานได้ เป็นเราไม่ต้องสูญเสียอัตรากำลัง แล้วการพยาบาลผู้ป่วยยังคงดำเนินต่อไปเห็นไหมคะ ว่ามันง่ายต่อการจัดสรรอัตรากำลังเวร 12 ชั่วโมงเนี่ยมีข้อดีหลายอย่างเลย ซึ่งที่เห็นก็คือมีการจัดสรรอัตรากำลังง่ายกว่า การจัดเวรง่ายกว่า ไม่ต้องมามี ต้องจัดเช้าบ่ายดึกนะคะเอาเวรเช้ามีคนขึ้นเอาเวรบ่ายอีกอะ มันจะ มี ข้อจำกัดในการที่จะต้องจัดเวร ยากขึ้นไปอีกนะคะ 12 ชั่วโมงนี้จัดเวรได้ง่ายกว่า แล้วพยาบาลมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีช่วงระยะเวลาในการฟื้นฟูสุขภาพนะคะ มีเวลาให้กับครอบครัวได้มากขึ้น ทางเศรษฐกิจไม่ต้องมา โรงพยาบาลทุกวันประหยัดน้ำมันไปอีก ข้อเสียของเวร 12 ชั่วโมงนี่ที่เราทำงานมานี่ ก็คือในวันที่ เราเป็นวันที่ยากสำหรับเรา เป็นวันที่เหนื่อยสำหรับเราในการที่เจอคนไข้ยุ่งคนไข้ที่พูดจาไม่รู้เรื่องนะคะ บอกให้ทำอะไรก็ไม่ทำเถียงทุกอย่างนะคะ แล้วก็คนไข้มีอาการหนัก อันนี้จะทำให้เราจะต้องทำงานหนักมากขึ้น ถ้าเกิดวันไหนเป็นอย่างนั้นนี่เราเมื่อไหร่จะ 8 ชั่วโมงสักที เมื่อไหร่จะได้ลงเวรสักที ภาวนา ขอให้เวรนี้เป็นเวร8เถอะอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็คือข้อเสียของเวร 12 ชั่วโมงนะคะ ถ้าเราไปเจอคนไข้หนักๆนะคะ จะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น เพราะว่าเวรมันต่อไปอีก 4 ชั่วโมงนะคะ ต้องทำเวรยาวขึ้นไปอีก 4 ชั่วโมง แต่อันนั้นก็มันไม่ได้เกิดขึ้นทุกวันนะ บางวันเราก็ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่ easy นะคะ เรามีความสุขในการทำงาน เพราะว่าเราคิดว่าโอ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ลงไปพักผ่อนแล้วนะคะ ยังไม่ต้องถ้าเราอย่างเราลงเวรเช้านะคะจะไม่ต้องกลับขึ้นมาทำงานเวรต่อไปก็ 12 ชั่วโมงนะคะ เราก็มีเวลาพักผ่อนมาก ในด้านคุณภาพการดูแลผู้ป่วยนะคะ เวร 12 ชั่วโมงจะทำให้เราพยาบาลเนี่ยมีความต่อเนื่องในการให้การพยาบาลนะคะ นอกจากที่จะพยาบาลให้การพยาบาลแล้วเราจะต้องมีการจดบันทึกนะคะ จากประสบการณ์ทำงานเวร 8 ชั่วโมงเนี่ยเวลาที่เราจะให้การพยาบาลเนี่ยมันก็สั้นอยู่แล้วนะแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว แล้วไหนเราจะต้องมีมาจดบันทึกอีกนะคะ เวร 12 ชั่วโมงเราจะสามารถที่จะสเปซเวลาในการทำงานของเราได้ และเราก็ยังมีเวลาในการจดบันทึกการให้การพยาบาลอีก มันจะง่ายการดูแลผู้ป่วยในเวร 12 ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้การพยาบาลต่อเนื่องกว่า อย่างเวรเช้าเราจะเห็นผู้ป่วยตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าให้การทานอาหารไฮยีนช่วยเช็ดตัว ตอนบ่ายกินอาหารกลางวัน ตอนเย็นกินอาหารเย็น ผู้ป่วยในแต่ละวันเนี่ยในช่วง3มื้อเนี่ยเขากินอาหารได้ดีไหม อันนี้จะช่วยในการแผนในการ ให้การพยาบาลผู้ป่วยได้ มี physio มาทำออกกำลังกาย การส่งผู้ป่วยไปตรวจในช่วงส่วนใหญ่แต่ procedure ก็จะทำในเวลากลางวันนะคะ เราจะได้เห็นผู้ป่วย 12 ชั่วโมงเนี่ยค่อนข้างจะรู้สถานการณ์แล้วก็การเป็นไปของผู้ป่วยนะคะทำให้เรา ได้มีเวลาในการที่จะวิเคราะห์ผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้เวรดึก ในเวรดึกเนี่ยจะดูในเรื่องการพักผ่อนของผู้ป่วย ซึ่งมีความสำคัญในการฟื้นตัวนะคะ ในการ rehab ของผู้ป่วยก็จะเห็นว่าการ ให้ยาก่อนนอนผู้ป่วยทานได้ไหมในช่วงระยะเวลากลางคืนเนี่ยผู้ป่วยนอนหลับได้ไหมนะคะ ก็คือการให้การพยาบาลมันจะต่อเนื่อง แล้วก็มีการส่งต่อได้ดีกว่าที่จะเป็นเวร3เวรใน 24 ชั่วโมง ท่านผู้ชมหรือว่าบุคลากรท่านใดนะคะ มีความเห็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมมาช่วยกันแชร์ แล้วก็ให้ความคิดนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์นะคะสำหรับในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ในวงการพยาบาลในบ้านเรานะคะ ในส่วนตัวดิฉันขอสนับสนุนอย่างยิ่งนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพยาบาล การเปลี่ยนแปลงคือการพัฒนานะคะ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันจะไม่มีการพัฒนาหรือว่า improve ขึ้น เปลี่ยนแปลงแล้วเกิดปัญหาอย่างใดนะคะ ปัญหามีทางแก้ได้เสมอ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ